สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel HelloNatta นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาทำการ Set up Bullet Journal สำหรับเดือนมีนาคมกันค่ะ ซึ่งเดือนนี้นะคะเราก็จะทำธีมเป็นรูปแผ่นเสียงแล้วก็เป็นโน้ตดนตรีค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาทำการวาดแผ่นเสียงกันก่อนค่ะ ด้วยการวาดเป็นวงกลมนะคะ เรามีไม้บรรทัดสร้างวงกลมอยู่แล้วก็เลยเอามาใช้ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีค่ะ ก็ใช้เป็นวงเวียนหรือว่าเอาฝานู่นฝานี่มาวาดก็ได้นะคะ ในส่วนของการลงสีนะคะ เราก็ใช้เป็นปากกา brush pen ของ Tombow Dual Brush Pen นะคะ ซึ่งมันแบบแอบควบคุมฝีปากกายากนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายเราออกมามันก็ได้เอฟเฟกต์ที่มันคล้ายๆแบบแผ่นเสียงกำลังหมุนอยู่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากมันแบบทำแล้วมันวนไปวนมานิดนึง ก็เลยทำการตัดคลิปออกเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่เวียนหัวกันนะคะ ในส่วนสีที่เราจะใช้ในเดือนนี้นะคะ ก็จะเน้นเป็นสีดำเป็นหลัก แล้วก็ใช้สีชมพูในการตกแต่งรายละเอียดเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของการเขียนตัวหนังสือข้างล่างนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัว Tombow Fudenosuke นะคะ แล้วก็การตกแต่งต่างๆ ก็จะใช้เป็นปากกาตัวนี้เป็นหลัก แล้วก็จะมีปากกาพวกไฟไลเนอร์บ้างนะคะ เดี๋ยวจะลิงก์ให้ดูที่ข้างล่างนะคะ ในส่วนของโน้ตดนตรีนั้นนะคะ ก็ตอนนั้นเราเรียนเปียโนเมื่อประมาณแบบสิบขวบนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยเขียนโน้ตดนตรีอีกเลยนะคะ กลับมาได้แบบเออจับเขียนดูมันก็สนุกดีแล้วก็เขียนไม่ยากนะคะ ในส่วนแรงบันดาลใจของธีมในเดือนนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ Pinterest นะคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วมันแบบเป็นเดือนที่สั้นมากๆ แล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลามานั่งแบบคิดทำวิดีโอสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยเข้าไปหาแรงบันดาลใจดูเพื่อเป็นการแบบเอามาดัดแปลงในการทำธีมของเรานะคะ ไปเจอกับธีมแผ่นเสียงเข้าก็รู้สึกว่าเออเราน่าจะทำได้ ก็เลยเอามาทำการดัดแปลงใช้ดูนะคะ ค่ะหลังจากที่เราตกแต่งตัวโน้ตดนตรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ปากกาสีขาวในการเติมเส้นที่แผ่นเสียงนิดนึง เพื่อให้มันดูคล้ายๆกับว่าแผ่นเสียงของเราเนี่ยกำลังหมุนอยู่นะคะ ค่ะสุดท้ายนะคะ เราก็จะใช้ปากกาเจลเพนตัวเมื่อกี้นี่แหละในการทำการตกแต่งรายละเอียดในตัวหนังสือนะคะ โดยเราจะวาดเป็นจุดๆเพื่อให้มันดูคล้ายๆกับตัวหนังสือเนี่ยมันมีเงาแล้วก็มีมิติมากขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะใช้ brush pen สีเทาในการทำเงาด้านหลังนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับหน้าตัวปก March ของเราค่ะ ถัดมาในส่วนหน้า Monthly ของเรานะคะ ก็เดือนนี้ก็ยังคงความฟินกันอยู่สำหรับคนที่ setup ด้วยเริ่มต้นด้วยวันจันทร์นะคะ ก็คือมันก็ยังเป็นปฏิทินแบบเต็มๆแน่นๆอยู่ก็ setup ได้ง่ายมากๆเลยสำหรับเดือนนี้นะคะ ตัวช่องที่เราใช้เนี่ยใช้เป็นขนาดความกว้าง ห้า แล้วก็ความสูง หก นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการวาดเป็นแผ่นเสียงเล็กๆรอบๆในกรอบปฏิทินของเรานะคะ อันนี้พอดีเรามีเทมเพลตไม้บรรทัดอยู่แล้วที่ซื้อมาจากไดโซนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีก็สามารถใช้เป็นม้วนเทปหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่กลมๆนะคะในการวาด จากนั้นเราก็ใช้ตัวปากกา Tombow Dual Brush Pen สีชมพูนะคะ ในการทำเป็นพื้นที่สำหรับเขียนวันที่ด้านบนของปฏิทินเราค่ะ อันนี้ในส่วนของการเขียนหัวข้อวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ เราใช้เป็นตัว Posca ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นปากกาเพ้นท์ เราสามารถใช้ปากกาสีขาวเนี่ย เขียนเป็นตัวหนังสือทับได้ด้วยมันจะแบบติดชัดมากๆเลยนะคะ ข้อดีของมันนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสีดำเนี่ยมันดำเข้มมากๆเลย แล้วก็ไม่ทะลุไปที่หน้าหลังด้วยนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือเราซื้อแบบเบอร์ใหญ่เกินไป ทำให้มันแบบควบคุมการ ลงสีในช่องเล็กๆยากนิดนึงนะคะ ก็เลยใช้เป็นตัวปากกาไฟไลเนอร์มาเติมในรอบๆของกรอบสี่เหลี่ยมด้วยเพื่อให้ขอบมันดูชัดเจนมากขึ้นนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ เราขอเว้นที่ว่างทางซ้ายมือไว้เยอะนิดนึงเพื่อเอาไว้ทำ to do list แล้วก็ goal นะคะ เพราะว่าปกติเวลาที่เรา setup ปฏิทินตรงกลางอ่ะ มันไม่ค่อยมีที่พอเท่าไหร่ก็เลย ลองเปลี่ยนดูขยับให้ปฏิทินไปอยู่ ทางขวามือเยอะๆ แล้วก็จะได้มีที่ให้เขียนมากขึ้นนะคะ ค่ะ จากที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่าการใช้ปากกา Posca แล้วก็ใช้ปากกาสีขาว Uniball ทับเนี่ยมันทำให้แบบสีติดชัดมากๆเลยนะคะ ในส่วนของการตกแต่งนะคะ เราก็วาดเป็นโน้ตดนตรี แล้วก็เป็นแผ่นเสียงเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งอันนี้แบบออกมาค่อนข้างแบบเยินมากในการวาดแผ่นเสียง เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าปากกาทอมโบมันแบบได้สีไม่ได้ดังใจ แล้วก็ระบายยากมากๆนะคะ ก็เลยทำไปแก้ไป ตอนแรกเราเกือบจะไม่ลงวิดีโอนี้แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเออมันไม่สวยพอที่จะแบบลงใน YouTube หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วมันก็คือแบบเป็น planner ของเรา แล้วก็เป็น channel ของเรา เราก็แบบพยายามจะยอมรับตัวเอง แล้วก็ ก้าวข้ามการเป็น perfectionist ของเรานะคะ ด้วยการแบบเออยอมรับในสิ่งที่มันจะเป็น ก็หวังว่านี่จะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ว่าแบบเออการทำ bullet journal มันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง perfect เสมอไปนะคะ อาจจะมีแบบผิดพลาดบ้าง แต่ว่าเราก็ต้องแบบรู้จักที่ จะ move on แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่มันออกมานะคะ ไม่ต้องฉีกทิ้งแล้วทำใหม่เนาะเพื่อนๆ ต่อไปมาถึงหน้า Habit Tracker นะคะ ซึ่ง Habit Tracker ของเราในเดือนนี้นะคะ เราก็ขอทำเป็นตารางเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วแบบทำแล้วฟินมาก ดูมันแบบเรียบร้อยอลังการมากนะคะ ส่วนในการจดตัว Habit ของเราเนี่ย เดือนที่แล้วไม่ค่อยได้จดเท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งที่เขียนเขียนไปเราแบบทำได้มากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องการทำความสะอาดบ้านของเรานะคะ ก็ตอนนี้รู้สึกว่าแบบมันติดเป็นนิสัยมากขึ้นในการที่แบบเออเราจะแบบล้างจานทันทีหลังกินข้าว แล้วก็เก็บนู่นเก็บนี่เช็ดเคาน์เตอร์อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าทำได้ดีขึ้น ส่วนในเรื่องของการอ่านหนังสือนะคะ ก็ดีขึ้นเช่นกัน เพราะว่าหลังจากที่เราได้เริ่มใช้เป็นแบบ audio book นะคะ แทนการที่นั่งอ่านหนังสือเป็นเล่มๆอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเออระหว่างขับรถหรือว่าระหว่างที่เราเก็บกวาดบ้านเราได้ฟังหนังสืออะไรเพลินๆไปด้วยนะคะ ก็ คล้ายๆกับในหนังสือ Atomic Habits นะคะ ที่พูดถึงว่าการที่เราเอานิสัยที่เราต้องการสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย ไปโปะไปทับกับสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้ว หรือว่านิสัยที่เราเคยชินอยู่แล้ว มันจะช่วยให้นิสัยที่เราต้องการสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย มันเกิดขึ้นง่ายขึ้น แล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้น ต่อมาในส่วนของหน้านี้นะคะ เดือนนี้เราจะทำเป็น mood tracker นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ได้ไอเดียมาจากใน Pinterest เหมือนกัน มันแบบน่ารักมากๆเลย คือเราวาดเป็นคล้ายๆแบบหน้าที่เป็นตัวหนังสือดนตรีนะคะ แล้วเราก็จะทำการจดอารมณ์ต่างๆของเรานะคะ โดยเราจะทำการแบบถ้าอารมณ์ดีเราก็จะจดตัวโน้ตไว้ที่สูงนะคะ ถ้าอารมณ์ไม่ดีเราก็จะจดไว้ที่ต่ำด้านล่างนะคะ อันนี้จริงๆพลาดเพราะว่าเดือนนี้มีห้าสัปดาห์ แต่ว่าเราทำแค่สี่ช่อง ก็เลยเดี๋ยวค่อยเขียนเป็นตัวเลขกำกับไปว่าอันไหนเป็นของวันที่ไหนนะคะ และสุดท้ายก็มาถึงหน้า weekly ของเรานะคะ เดือนที่แล้วเรารู้สึกว่าแบบเราลองทำการแบบ set up weekly หลายอย่างมากนะคะ แล้วก็ ปัญหาก็คือบางวันเนี่ยเราเขียนเยอะแล้วบางวันเราเขียนน้อยนะคะ ซึ่งอันนี้แบบเพื่อนๆหลายๆคนก็ถามมาเหมือนกัน ก็เลยจะแสดงวิธีนี้ให้ดูคือ เราจะจดสิ่งที่เราต้องทำนะคะ หรือว่าตารางนัดหมายต่างๆเนี่ยเอาไว้ที่ด้านบนนะคะ โดยเราจะสร้างเป็นวันๆเอาไว้เลย เดือนนี้เราไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ก็เลยทำเป็นอันเล็กๆนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่มีนัดหมายหรือว่ากิจกรรมเยอะก็อาจจะสร้างให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง หรือว่าจะแบบใช้เป็นวิธีเดิมที่เราทำก่อนหน้านี้ก็คือแบ่งพื้นที่ของแต่ละวันไว้เลยนะคะ แต่ว่าเดือนนี้เราคิดว่าเราคงจะแบบเอาไว้จดเป็นคล้ายๆไดอารี่หรือว่าเป็นบันทึกมากกว่าก็เลยทำเป็นวิธีนี้นะคะ อันนี้ก็คือวิธีนี้สามารถที่จะปรับใช้พื้นที่ด้านล่างได้ตามใจชอบเลย อย่างเช่นวันไหนถ้าเราไม่ได้จดเลยนะคะ เราก็จะไม่ได้มีพื้นที่ว่างเว้นเอาไว้เหมือนการสร้างตารางเอาไว้ก่อน หวังว่าเพื่อนๆจะไม่งงกันนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่มีเพื่อนๆได้กดติดตามแล้วก็ subscribe ช่องของเราเยอะขึ้นมาอีกหลายร้อยคนเลยนะคะ หวังว่าวิดีโอของเราที่ได้ทำมาให้เพื่อนๆดูเนี่ย ก็จะได้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางในการทำ bullet journal ของทุกคนนะคะ และถ้าใครมีไอเดียที่อยากจะให้เราลองทำหรือว่ามีข้อสงสัยต่างๆ ก็เขียนที่คอมเมนต์ได้ข้างล่างเลยนะคะ โดยเฉพาะไอเดียหรือว่าแบบข้อคิดเห็นอะไรเงี้ย เขียนมาได้เลย เพราะว่าตอนนี้แบบความคิดสร้างสรรค์ได้เริ่มอุดตันแล้วนะคะ คิดอะไรไม่ค่อยออก สำหรับเพื่อนๆที่ดูกันมาจนจบนะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ